และวันนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วเว้ยคุณผู้ชมที่เราจะได้แบบทำคลิปเกรียนแรงสักที ผมแบบว่าอัดอั้นมานานมากทำแต่คลิปรีวิวนักเตะหรือว่าคลิปสาระอ่ะแม่งไม่ได้ทำคลิปไร้สาระเลยเว้ย <laughs> ในคลิปนี้แหละ ผมจะปลดปล่อยตัวเองด้วยการเกรียนแรงเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวแผนอะไรเรามาดูไปพร้อมกันดีกว่าผมเตรียมไว้เพื่อคุณผู้ชมทางบ้านแล้วแค่นั้นแหละใครเห็นเนี่ยถือแบบอ้าปากค้างอ่ะคุณผู้ชมดู แผนคอนเทนต์โอ้ยหลับตาดูไปพร้อมกันได้หลับตาไม่ได้เดี๋ยวคนดูไม่เห็น <laughs> ลืมตาดูไปพร้อมกันนะครับผมว่าแผนที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันจะเป็นแผนอะไรนะคุณผู้ชม โอ้ my god แผนดีเลยนะครับผมจะถอดหัวสมองเล่น ไม่หวังชนะหรือแพ้นะคุณผู้ชม แต่เราจะมาเกรียนแรงก็พอ ด้วยแผนรถบัสนะครับผมตั้งชื่อให้เลยรถบัสสั่งลุยแค่นั้นแหละ เรามาดู 11 ตัวจริงกันดีกว่าครับว่าผมเตรียมมาดีขนาดไหนคุณผู้ชมนำทัพกองหน้าเป้า และไม่มีกองปีกหรือว่า SS หรือว่ากองกลางตัวรุกไม่มีแนวรุกนอกจากพี่โดโรนัลโดยืนหน้าเป้าคนเดียวแบบหันซ้ายก็ไม่เจอใคร <laughs> หันหน้าไปก็ไม่เจอใคร แต่หันหลังไปเนี่ยกองหลังรับเพียบแค่นั้นแหละ ผมยังไม่รู้เลยว่าคิดสภาพในแนวรุกนะครับผมว่าแผนนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมขึ้นชื่อว่าเกรียนแรงถอดหัวสมองออกแล้วแบบมันไปพร้อมกันเว้ยเราตัดมาที่แนวรับเลยนะครับผมไม่มีกองกลางตัวรุกนะคุณผู้ชม มีแก่กองกลางธรรมดาหรือว่ากลางรับแล้วก็กองหลังนะครับผมนำทัพมาโดยกุริสนะฮะแล้วก็จูดเบลลิงแฮมวิเอล่านะครับผมแล้วก็ พี่เจิดนะฮะอุ้ยลิเวอร์พูลก็ติดมาด้วยว่ะแค่นั้นแหละกองรับอีกตัวก็จะเป็นแฟงไรกานะครับผมกองหลังก็จะเป็นฟานไดคู่กับคานาวาโลนะฮะปีกไม่ได้ปีกดิไม่มีปีก แบ็คซ้ายก็เป็นหัวโล้นๆแบบนี้ก็ต้องเป็นคาร้อนนะครับผมส่วนแบ็คขวาก็เป็นรามนะคุณผู้ชม 11 ตัวแรกเนี่ยประมาทไม่ได้นะฮะแต่ละตัวติด meta ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยถึงแผนอาจจะแบบแปลกแหวกแนวเกรียนๆแต่ 11 ตัวแรกชุดหลักของเราแม่งสุดจัดอะแค่นั้นแหละฝ่ายตรงข้ามแบบเนี้ยมันจะบุกมาได้หรือเปล่ามันจะยิงประตูผมได้หรือเปล่าวะคุณผู้ชมคิดสภาพ แล้วคิดกลับกันนะฮะผมจะสามารถยิงประตูได้หรือเปล่าเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมเพราะว่ามีแนวรุกแค่คนเดียวอ่ะลุ้น link up เอาแค่นั้นแหละและตัวสำรองเราก็เตรียมมาดีเหมือนกันนะบอกตรงว่าตัวนักเตะของเราเนี่ยจัดเต็มมากๆมีแต่ตัวติด meta คุณผู้ชมอย่างประธานเป้รูมินิเก้แบบเนี้ยแล้ว เดอะกัดก็มาด้วยลุยซัวเรสอ่ะแค่นั้นแหละเดมเบเร่นะฮะโอ้โหแต่ละตัวแม่งรู้จักทางนั้นเลย ตูรามก็มาด้วยนะครับผมเฟอร์ดินานก็มาด้วยนะคุณผู้ชมกองหลังแม่งจัดเต็มจัดมีเบคแคมอีกโอ้โหชไนเดอร์ก็มีสุดจัดแค่นั้นแหละ ผมอยากเอาไปเล่นแล้วเว้ยคุณผู้ชมเราอย่ามาเสียเวลาดีกว่า ยังไงก็รอดูนะครับผมว่าคลิปนี้ผมจะยิงฝ่ายตรงข้ามได้หรือเปล่าเพราะว่าเรามีแนวรุกแค่คนเดียว และฝ่ายตรงข้ามจะสามารถยิงเราได้หรือเปล่าเพราะว่าแนวรับเราเยอะจัดแค่นั้นแหละเราพร้อมจะไปเกรียนแล้วเว้ยแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีในเกมนี้จะมันจะเดือดจะสนุกสักแค่ไหนในเกมนี้นะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วครับผมตื่นเต้นว่ะคุณผู้ชมเล่นแผนแปลกแผนใหม่เอามาเกรียนแรงแบบนี้ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเนี่ยแล้วเกมนี้แม่งไม่ได้เล่นที่เจ้าบ้านซะด้วย เอาสปินวิดีโอโอ้โหแม่งจะเตะอ้อมไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเกือบหลุดแล้วตะกี้
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
มาดิ นายเจาะเราให้เข้านะพวกจริงๆเราได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
Diego, Diego, a vos te hablo.
ไปจังหวะสวนครับผม
¿Te animás a arriesgar una figura en la jornada de hoy?
โอ้โหแม่งมีแต่ พี่โดคนเดียวมาดิ
Yo tengo ganas de ver a Rodri en acción. Fue uno de los volantes más codiciados de Europa cuando estuvo en el mercado.
สู้ๆแล้วกันเฮ้ย ย้อนไปดอก นี้ รอ เดโด ซัดเฮ้ย
¡Golazo!
เฮ้ยคุณผู้ชมจับโคตรสวยแล้วซัดเลย
¡Gritalo con fuerza!
เฮ้ยโคตรเฟี้ยว
¡Del corazón!
โอ้โหโดรังนี้แม่งสุดจัดเลยว่ะขอดูภาพช้าได้ไหมพวก
¡Un verdadero bolón! Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
ดูฮะทำชิ่งแล้ว
¡Qué bárbaro! ¡Qué fenómeno de futbolista!
หยอดไปเลยแล้วก็เอาบอลลงปั๊บ
Ese olfato, esa intuición,
แล้วซัดโอ้โห
el oportunismo,
ทุกอย่างแม่ง perfect จัดแล้วฝ่ายตรงข้ามให้เราดูภาพช้า
son solo algunas de sus tantas virtudes.
ด้วย เวลานายยิงเข้าเนี่ยเราก็จะให้นายดูภาพช้านะพว
Un comienzo
กแต่
fantástico de la mano de un jugador
นายยิงเข้าให้ได้แล้วกัน
justamente fantástico.
เพราะว่าแผนรถบัสของเราเนี่ยตัวนักเตะแนวรับแม่งเยอะจัดอะ
Estaba presionado, miró, enganchó, escapó y marcó un verdadero golazo.
แค่นั้นแหละ โอ้มาดีประธานเป้จะโชว์
Puso bien el cuerpo y aguantó el forcejeo
เลี้ยงเดี่ยวทำไมอุ้ย link up link up
sin perder el equilibrio antes de sacar el remate.
link up ไปดิ แทงไหมแทงไหม ไม่อุ้ย
Con un comienzo así
นิดเดียว เกือบตัดได้
puede pasar cualquier cosa.
มาดิแนวรับเรา
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
เยอะจัดแนวรับเราเยอะจัด แนวรุกเราก็น้อยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ก็ค่อยๆขยับเฮ้ย back เติม back เติม back เติมแบบนี้ขอเปิดบอกได้
La filtra la carrera.
ไหม
Atención, linda pelota.
โอ้โหแม่งไม่ แม่นว่ะเอ้าจุด
Viene al área, puede ser.
โอ้โหแม่งล้มไปก่อนสิได้
Revienta la pelota sin sutilezas.
เราจะสวนไม่ได้สวนครับผม
Gullit.
ดับทีหนึ่งเซลโอ้ย
Estos tipos de jugadores no se achican.
เกือบได้หลอดม่วงแล้ว
Esta vez falló, pero lo va a volver a intentar.
แล้วโดน สวนรับให้ไวดิพวก โอ้โหเฮ้ยสังเกตดีๆนะครับแผนรถบัสเวลาบุกเนี่ยก็จะบุกแบบขโยงเลยนะคุณผู้ชมดูดิ เพราะว่าสไตล์การเล่นเราเป็น long ball counter นะฮะสวนกลับเหมือนกันคอกโอ้โหไม่โขกว่ะ first time shot ซัดเข้าไปนับ2เอาแล้วไง เฮ้ยแผนดีเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณผู้ชมลองเอาไปใช้ในการไต่ rank ดูเผื่อใครแบบใจเบื่อชุดหลักเหมือนผมไง โอ้โหแล้วฝ่ายตรงข้ามแม่งปรับเกมรุกมา1ขีดเลยนะครับเนี่ย เอาว่า
Fue el ejemplo perfecto
แนวรับผม มันเยอะจัดอะแค่นั้นแหละ
de cómo se tiene que hacer un contraataque. Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
อุ้ยไม่ เชื่อไม่น่าเชื่อครับจะนับ 2 แบบนาทีที่20นับ2ไป
y ya todos
แล้วอะ
sabían lo que tenían que hacer.
<laughs> เห็นแนวรุกน้อยๆแบบนี้
El encuentro está 2-0.
การขึ้นสวนก็คมเหมือนกันนะครับ เนี่ยเรา
Es el momento ideal para ver equipos hacer errores.
ดูสวนทีดูแล้วจะหลัดป่า เลยช็อตนี้ซัดโกพี่โด
Jugar con inteligencia. Fue buen intento, pero algo desviado. El intento fue bueno,
First time shot นายไม่แม่น เลยว่าพวก
es cierto. Pero uno esperaba que
โอ้โหเจ อหลาดปาดมาให้อย่างสวยอุ้ยเราไม่ได้สวนเลยคุณผู้ชมดูดิ
como mínimo el remate fuera al arco.
โหแม่ งส่งไม่ ด
Marcó demasiado el pase y no cortaron.
ี นี่การยืนตำแหน่งของเราแม่งแน่นจัด แผนรถบัสเจาะให้เข้าละกันนะพวกต้องรอดูนะครับว่าในเกมนี้ฝ่ายตรงข้ามจะยิงผมได้สักกี่ลูก
Estamos a 15 minutos del entretiempo. Magnífico lo que hizo.
แค่นั้นแหละโคตรอึดอัดอ่ะบอกตรง
Rodri.
line up แผนแบบเนี้ยเนี่ยเจาะไม่เข้าอ่ะเจอแบบกำแพงด่านหนึ่งก็ต้องเจอด่านสองแล้วบุกทีแม่งสวนมาเป็นขยง
Arranca la contra. Vio el desmarque.
สวนมาเป็นขยงดาวิโดพี่โดตบ
¿La aguantará?
ดับ
Cuidado.
แล้วปั่นดูดิคุณผู้ชมสวนทีมาเป็นขยงแล้วแบบจบคมมาก
Un gol más, Iván.
3-0 ไปแล้วในนาทีที่
Otro
35 ครับผมโอ้โหแล้วเริ่มไม่ให้ดูภาพช้าละ
para el recuerdo de los hinchas. Ahora están jugando fútbol enorme.
กดข้าม อย่างไว
Se encontraron rápido con su mejor momento, con su mejor ritmo.
โอ้โห ชื่อฝ่าย ตรงข้ามเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นคนไทยเล่นนะคุณผู้ชมเอ้า
Cerraba ese gol, todavía lo están corriendo por el estadio, ¿no, Diego?
โหดูดิแนวรับมัน เยอะคุณผู้ชมส่งทางไหนก็ติดหมด อ่ะ
Con el tiempo y el espacio que tuvo,
โกงจัด แผนนี้เอาไปใช้ได้นะ
lo extraño habría sido que no la metiera, sobre todo un jugador de su característica.
แผนรถบัส เดี๋ยวจะเปิดเส้นแผนให้ดูนะคุณผู้ชม ไปสวน โอ้ยส่งไม่ดีว่ะ
Otra vez a sacar del medio. El resultado parcial es 3-0.
มาดิ อุ้ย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 โอเค
Lewandowski.
อุ้ยถือว่าได้ทักทายดอกแรกปะ ทักทายดอกแรกนะครับเนี่ยอุ้ยแต่มันมงได้ชิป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 
Mohamed Salah.
เข้าไปทั้งหมดแนวรับเราเยอะจัด โอ้โหต้องปั่นแบบปั่นระยะไกลอ่ะคุณผู้ชมคิด เอาเจาะไม่เข้าอ่ะ
Revienta sin complicarse.
อุ้ยแล้วพี่โดโขกได้แล้วโยนไปดอก นี้ริงอัพ
Pelotazo largo y al hueco.
โอ้โหพี่โดแม่งปล่อยบอล
Rompió la defensa, tremendo.
น่าจะ จบครึ่งแรกแล้วนะฮะอุ้ย
Finalmente el arquero se queda con la pelota.
เล่นง่าย มากนะคุณ
Cuando el árbitro marca el final de estos primeros 45 minutos.
ผู้ชมใคร ที่แบบว่าไม่เก่งในแนวรับเนี่ย เกมรับไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยเก่ง
El partido está apasionante.
ลองใช้แผนนี้ดูแล้วอาจจะตอบโจทย์กับน้องๆก็ได้นะครับผม
Nos vamos al descanso. Fueron 45 minutos de lujo con un equipo que se llevó por dentro.
บอกตรงนี้เล่นง่าย มากเลยดิ โอ้โห
Mi querido Diego Latorre, creo que la cosa
รถบัสสั่งลุย แค่นั้นแหละนับ 3ไปแล้วในครึ่งแรกอ่ะต้องรอดูครึ่งหลังนะครับว่าเขาจะยิง
está buscada.
ได้หรือเปล่าหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะซัดเรา
Primera mitad casi perfecta.
ได้หรือเปล่าในเกม
No voy a decir que liquidó el partido, eso nunca se Descanso ganando por 3-0.
นี้นะมาครับผ มโอ้โหฝ่ายตรงข้าม ปรับบุก 1ขีดมั้งแต่ต้นเกมก็ยังทำ
El equipo mantuvo un rendimiento brillante.
สกอร์ไม่ได้อ่ะ
En la primera parte jugó bien
คิดเอาละกันคุณผู้ชม
y además concretó sus situaciones.
แผนนี้มันของจริงขนาดไหนกะจะมาแบบเกรียนเล่นๆแม่ง
Para los rezagados, no se preocupen, esto recién reanuda.
เผลอๆอาจจะติด meta ว่ะอุ้ย
No se perdieron nada.
โอ้โหแม่งคันนาวาโลแม่ง
No, señor, ese pase nunca llegó a destino.
<laughs> ส่วน ทีไม่ขึ้นสูง อุ้ยแล้วโอ้โหติดคันนาแบบนี้หวานเจี๊ยบ
¡Qué bien lo vio!
หวาน โอ้แม่งจะดับจังหวะแรกไม่ได้ ว่ะแล้วดูจังหวะสวนไม่ได้สวนอ่ะคิดเอาแล้วกัน
Linda pelota, qué bien lo vio. Rijkaard.
<laughs> สุดจัดวัยรุ่นโอ้โหปาด แรงจังวะ
El arquero el hueco, pero fue interceptado.
เฮ้ยปาดทำไมแรงจังอ่ะ พี่เจิดโอเคได้อยู่
Lam.
เห็นครับผม โยนเข้ากลางไปก่อนครับผม
Rijkaard.
โยนไปเอ้าชิบหายแม่งไปส่งให้เขา
Abre el juego por la izquierda.
อ่ะในสวนให้ได้นะพวก
Ojo que la defensa está
ยิงให้เข้านะแนวรับเราลงมาหมดแล้ว
¡Qué bien lo vio!
แนวอุ้ย
¡Atención!
แนวรับเราลงมาอุ้ยอุ้ยมันได้ซัดชิป โอ้
El arquero.
ยโอ้ยโอ้ยโดนจนได้คือมันเคลียร์ไม่ขาดเว้ยคุณผู้ชมจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะให้เขาดูภาพช้าด้วยนะครับผมในอย่ากดข้ามนะพวก
Sí. Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión.
ดู เนี่ยฟา ไลเสียเหลี่ยมแล้วเนี่ยแย่งได้แล้วแล้วโอ้โหซัดมาจังหวะนี้
Así es como se hace un contraataque perfecto.
แม่งบอลไม่ถึง เสียดายว่ะคุณผู้ชมแต่ก็ให้ฝ่ายตรงข้ามยิงไปเถอะไม่เป็นไรแผนรถบัสเราโดนสวนจังหวะสวนเฉยๆเราไปส่งบอลให้เขา
Me pregunto si estos hombres tendrán suficiente capacidad de reacción.
ด้วยแล้วผิดที่เราด้วยนะฮะ แต่เราก็แบบนับ3แล้วไงแค่นั้นแหละ ดูถ้าได้บุกเนี่ยบุกมาเป็นแบบขโยงทั้งแบ็คทั้งอะไรอ่ะคุณผู้ชม
Envió profundo la carrera.
แล้วเปิด ไป
Pase cruzado de Roberto Carlos.
โอ้โหจะชงให้พี่โดไม่ได้ว่ะอ่ะแล้วดูจังหวะสวนกลับของฝ่ายตรงข้ามดูดิ แนวรับผมลงมาหมดแล้วอ่ะ
Miren qué clarito está parado el equipo. Los delanteros están plantados bien arriba y no bajan a dar una mano en la recuperación.
<laughs> ดูกองรับผมกองหลังผม ลงมารับหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม
Sí, y hay mucha más presión de los volantes y los defensores.
เป็นไง แต่นี้ เล่นง่ายนะครับผมแนวรับใครที่เล่นไม่ เก่งอ่ะ
Quieren recuperar rápido la pelota.
เสริ
Es evidente que están apostando al contraataque.
มแค่ตัวนักเตะเยอะๆเข้าไปในกองชุดหลังอ่ะ
El pase no prospera.
เดี๋ยวเกมรับมันจะสุดเอง
Están imprecisos hoy.
นั่นแหละลูกแรกที่ผมไม่ น่าโดนด้วยซ้ำผมน่าจะพลาดเองเลยโดนนะฮะ
Están muy cerca del objetivo, pero el partido todavía no terminó. Es momento de serenarse,
เนี่ยแนวรุกก็สวนแนวบนแล้วปาด อุ้ยไม่หลุด
jugar con inteligencia.
ดูดิดู ดิคุณผู้ชมดูตัวนัก
Atacando de esa forma no van a llegar nunca al área.
เตะผมวิ่งลงมาดิ ดูตัวนักเตะผม วิ่งลงมาดิสไลด์ดัก
Está faltando creatividad. Alguien que rompa un poco con los esquemas.
อุ้ยมันปาดดีว่ะโอ้โหวิ
Ahí está el pase, puede ser bueno, ¿no?
รากินขาดแบบนี้
No se entendieron esta vez.
จังหวะสวน จังหวะสวน
Salen de contragolpe.
ตัววิ่งได้ไหม มีคนเติมมา
Gerard
ทำชิ่งกันไปก่อน
Gullit
ทำชิ่งกันไปก่อน
intenta un pase al vacío.
เย็น ปัด ดับ
Está habilitado.
แล้ว สัตว์ดู
¡De ahí!
แม่งติดทีมตัว เองอีกอะไรวะอ๋อเนี่ยเว้ยกูแก้เกมแล้วนะพวกขออีกเม็ดนึงได้ป่ะ
Ha sido un buen intento, pero...
ขอสวนได้ไหม เอาได้สวนนะนี่ คุณผู้ชมเราดูการสวนของดอกนี้ของเรา ดู
Rijkaard.
บุกมาเป็นขยง สวนที่สวนมาเป็นขยงแล้วผ่านเพิ่งลงมาพวกปัดสวยๆได้ป่ะปัดเนียนๆได้ป่ะวิมันเอาประตูออกมา
La aguantará.
สัตว์โดรับนะ
Levanta la bandera, posición de adelantada.
มึงไม่เช็คว่าพวก โอ้โหถ้าผมเห็นตั้งแต่แรกว่ามันเอาประตูออกมาผมจะชิปแล้วคุณผู้ชมแต่การสวนของแผนนี้น่ากลัวจัดถึงแนวรับมันจะเยอะมากแค่ไหนแต่ส่วนทีมมันก็พร้อมแบบจะวิ่งอ่ะลองบอลเคาน์เตอร์อ่ะมันล้อมแบบจะเคาน์เตอร์อยู่ดีอ่ะเอ้าปาด
Pase al hueco.
ปาดต่อ ลูกนี้แหละโอ้โหไอสัตว์ปาดไม่ดีเลยประธานเป้เฮ้ยบวก โอ้โหแนวรับก็ดีแนวลุกก็ดีว่ะคุณผู้ชมแผนนี้แผนรถบัส ใครเล่นกองหลังไม่เก่งแนะนำเลยดูได้บุกอีกแล้วเนี่ย
El juez ha dado 5 minutos de tiempo añadido.
สุดเกิน เนี่ยแบ็คก็เติม โอ้ยอะไรวะ
Mira el reloj.
แม่งครึ่งหลังไม่เป็นใจกูเลยสัตว์
Es el final del partido. Se ha terminado.
โอ้โหแต่ก็ถือว่ายังชนะนะครับผม 3-1 นะคุณผู้ชม
Después de este partido disputado, han logrado una importantísima victoria.
เฮ้ยมันเกินแบบเหนือความคาดหมายผมมากนะคุณผู้ชมผมคิด
Comenta el partido para todo el mundo el señor Diego Fernando Latorre.
ว่าแบบ เสมอฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเพราะว่าแนว
Ese gol madrugador fue determinante, les dio tranquilidad durante todo el partido.
ลุกเราไม่มีแต่ที่ไหนได้ แม่งสวนทีแม่งวิ่ง หน้าตั้งแบบ
A partir de ahí, siempre estuvieron por delante del rival,
เยอะจัดแบบคอย แบบบุกดีมาก
en juego y en el marcador.
แนวรับก็ดีแนวรุก แม่งก็ดีอ่ะดูดีถ้าไม่ดีมันไม่นับ
Sí, señor, estoy de acuerdo.
3-1 หรอกคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแผนรถบัสของเรานะฮะบอกตรงว่าเหนือความคาดหมายผมมากที่ผมคิดสิ่งที่ผมคิดนะเว้ยแบบอาจจะแบบเสมอหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแพ้ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าเพราะว่ากองหน้าเรามีน้อยเราจะยิงฝ่ายตรงข้ามยังไงอ่ะแต่ผมเชื่อว่าแนวรุกเราจะแข็งแกร่งแน่แต่เราจะยิงฝ่ายตรงข้ามยังไงนี่แหละแต่เอาไปเล่นจริงๆอ่ะความเป็นจริงแม่ง
Amigo.
สุดจัดโคตรเซอร์ไพรส์ผมมากคุณผู้ชมครึ่งแรกซัดไป3ลูกอะผมแบบยังตะลึงอยู่เลยแต่ครึ่งหลังก็พยายามบุกแล้วนะครับผมแต่เสียดายแม่งยิงประตูไม่ได้อะเหนือความคาดหมายเกินคิดว่าจะมีดีแค่แนวรับแต่ที่ไหนได้แม่งแนวรุกแม่ง ช่วยกันวิ่งจัดผมแนะนำให้เล่นแบบ quick counter หรือว่า long ball counter นะสไตล์การเล่นสวนกลับนะคุณผู้ชมแนะนำเลยจะ combo กับแผนนี้ด้วยนะฮะแต่ถ้าไม่เล่นสไตล์ของสวนกลับเนี่ยนักเตะของเราอาจจะไม่วิ่งขึ้นหน้าแบบสวนกลับนะผมแนะนำสไตล์การเล่นก็สำคัญกับแผนนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบเล่นหลังไม่เก่งหลังรั่วๆแนะนำแผนนี้เลยลองเปิดใจเล่นดูแล้วลองเอาไปไต่แรงดูคุณผู้ชมว่ามันดีกว่าที่คิดสุดมากจริงๆนะครับผมคุณผู้ชมต้องลองเอาไปใช้กับตัวเว้ยจะรู้ <laughs> แล้วคุณผู้ชมจะทึ่งเหมือนผมนะลองดูนะคุณผู้ชมเปิดใจเอาไปไต่แรงดูอยากให้ผมเกรียนแรงเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.